อย.ออกแถลงหลังโลกออนไลน์แชร์ว่อน ยาพาราเซตามอลมีไวรัสปนเปื้อนอันตรายถึงชีวิต จากกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลในโลกออนไลน์อ้างถึงสถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งได้เผยแพร่ข่าวห้ามกินยาพาราเซตามอลเพราะมีไวรัสแมคชูโปปนเปื้อนมีอันตรายถึงตายนั้นล่าสุดรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาได้เปิดเผยว่าข่าวดังกล่าวสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาเคยชี้แจงข้อเท็จจริงแก่ประชาชนไปแล้วว่าไม่เป็นความจริงซึ่งขณะนี้พบว่าข่าวดังกล่าวกลับมาเผยแพร่อีกครั้งจึงขอย้ำอีกครั้งว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดแมคชูโปไวรัสเป็นเชื้อที่ไม่สามารถเจริญเติบโตในที่แห้งดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้น้อยมากที่ยาพาราเซตามอลจะปนเปื้อนเชื้อดังกล่าวขอให้ประชาชนมั่นใจว่าสามารถรับประทานยาพาราเซตามอลได้ตามปกติและขอความร่วมมือจากทุกท่านอย่าหลงเชื่อและอย่าแชร์ข้อความดังกล่าวต่อเพราะจะสร้างความตระหนกให้กับผู้อื่นทั้งนี้ยาที่จำหน่ายในประเทศไทยต้องผลิตภายใต้หลักเกณฑ์และวิธีการที่ดีในการผลิตยาเพื่อควบคุมคุณภาพมาตรฐานและประสิทธิผลนอกจากนี้อย.ยังมีการกำกับดูแลอย่างเข้มงวดทั้งก่อนและหลังออกสู่ตลาดหากพบว่ายาใดมีการปนเปื้อนไม่ปลอดภัยในการใช้ อย.จะเรียกยาเก็บคืนและแจ้งเตือนให้ผู้บริโภคทราบทันทีอย่างไรก็ตามทางอย.ก็ได้ชี้แจงแล้วว่ายาพาราเซตามอลไม่ได้อันตรายอย่างที่มีการแชร์ทั่วโลกออนไลน์แน่นอน